สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เรื่องเล่าหลอน ถ้าจะพูดถึงเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำแล้วนั้น ใครๆก็รู้กันดีว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวและไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตาม เพราะคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องอาจจะต้องพบเจอกับจุดจบแบบหญิงสาวในเรื่องนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลุงเด่นเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ลุงเด่นมีอาชีพขับแท็กซี่รับจ้าง ซึ่งปกติลุงเด่นจะวิ่งตระเวนหาผู้โดยสารแถวย่านฝั่งธนอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่ง ลุงเด่นได้รับหญิงสาวคนหนึ่งจากโชว์รูมรถยนต์ย่านฝั่งธน ซึ่งน่าจะเป็นพนักงานของโชว์รูมแห่งนี้ หญิงสาวให้ลุงเด่นพาไปส่งที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นปกติของลุงเด่นที่เป็นคนอัธยาศัยดี มักชอบชวนผู้โดยสารพูดคุยอยู่เป็นประจำ ก็ได้ถามหญิงสาวคนนั้นว่า ไปเที่ยวร้านเหล้าเร็วจังหนู นี่แค่5 โมงเย็นเอง หญิงสาวคนนั้นก็ตอบว่า ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะลุง หนูไปทำงาน พอลุงเด่นได้ยินแบบนั้น ก็พูดว่าขยันจังเลยหนู ทำงานสองที่เลย จากนั้นทั้งลุงเด่นและหญิงสาวก็ได้พูดคุยกันไปตามปกติแบบถูกคอ ซึ่งหญิงสาวคนนี้ชื่อคุณแพร จนถึงที่หมาย คุณแพรเลยบอกให้ลุงเด่นมารับแบบนี้ทุกวัน จนเวลาผ่านไปลุงเด่นก็มารับคุณแพรเวลาเดิมทุกวัน และคอยไปรับตอนเลิกงานที่ร้านเหล้าด้วย ก็เลยเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น ลุงเด่นเองก็เอ็นดูคุณแพรเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง เพราะเห็นเป็นคนต่างจังหวัดตัวคนเดียว และที่สำคัญคุณแพรเป็นคนขยันขันแข็งมาก จากความสนิทสนมกัน คุณแพรก็ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ลุงเด่นฟังว่า บ้านของคุณแพรอยู่จังหวัดหนึ่งแถบภาคอีสาน ซึ่งคุณแพรเกิดและโตที่นั่น แต่คุณแพรเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณแพรหน้าตาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ จึงถูกเพื่อนๆล้อเลียนอยู่เป็นประจำ จึงทำให้คุณแพรเป็นคนเก็บตัว และไม่ค่อยจะวุ่นวายกับใคร จนกระทั่งคุณแพรเรียนจบ คุณแพรก็ได้ปรึกษากับทางบ้านว่า จะขอเข้าไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร ทางบ้านก็เห็นดีด้วย คุณแพรจึงเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร โดยคุณแพรได้เช่าห้องพักแห่งหนึ่งย่านฝั่งธน และได้ออกตระเวนหางานทำ คุณแพรได้สมัครงานไว้หลายที่ ซึ่งก็ไม่มีที่ไหนรับคุณแพรเข้าทำงานเลย คุณแพรเริ่มท้อใจ ก็เลยคิดว่าอีก1 เดือนถ้ายังไม่ได้งานทำ ก็จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดกับครอบครัว หลังจากนั้น1 สัปดาห์ คุณแพรก็ได้เข้าไปสมัครงานที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง ในตำแหน่งพนักงานขาย และคุณแพรก็ได้งานนี้ แต่มีเงื่อนไขว่า ภายใน3 เดือน คุณแพรจะต้องทำยอดขายให้ได้ตามเป้า ที่ทางโชว์รูมได้กำหนดไว้ ซึ่งดูแล้วค่อนข้างยาก เพราะพนักงานขายรถยนต์ส่วนใหญ่ก็มักจะหน้าตาดี ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย แตกต่างจากคุณแพรเป็นผู้หญิงที่หน้าตาไม่ค่อยดี และดูไม่ค่อยมีเสน่ห์สักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตาม ตอนนั้นคุณแพรรู้สึกดีใจมากที่ได้งานทำ และในวันที่คุณแพรจะต้องเริ่มงานในวันแรก ก็มาถึง มันเป็นอะไรที่ยากกว่าที่คุณแพรคิดไว้มากๆ และสายตาเพื่อนร่วมงานก็ดูไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับคุณแพรสักเท่าไหร่ จะคอยพูดเหน็บแนมคุณแพรต่างๆนานา ว่างานนี้ต้องใช้หน้าตาและต้องพูดคุยกับลูกค้าให้สนใจซื้อรถยนต์ ถ้าเธอหน้าตาแบบนี้ มันก็ยากนะที่จะมีลูกค้าซื้อรถกับเธอ คุณแพรรู้สึกหวั่นๆและเกิดความน้อยใจเป็นอย่างมาก จนรู้สึกท้อแท้ และเวลาก็ผ่านไป1 เดือน คุณแพรก็ยังขายรถไม่ได้เลยสักคัน ฝ่ายบุคคลก็เรียกคุณแพรเข้าไปพบ และตำหนิที่ทำยอดขายไม่ได้เลย คุณแพรเครียดมาก จึงออกหางานเสริมเพื่อจะได้มีงานทำสำรองไว้ จนได้งานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเหล้าแห่งหนึ่ง คุณแพรก็ใช้ชีวิตโดยทำงาน2ที่ไปเรื่อยๆ และเวลาก็ผ่านไป เข้าเดือนที่2 คุณแพรก็ยังไม่มียอดขายรถเลยสักคัน ทางฝ่ายบุคคลก็เรียกคุณแพรไปพบ และตำหนิ พร้อมยื่นคำขาดว่าถ้าภายใน1 เดือนนี้ยังไม่มียอดขายรถ คุณแพรจะไม่ผ่านโปรและถูกให้ออกจากงาน พอเล่าให้ลุงเด่นฟังถึงตรงนี้ คุณแพรก็เริ่มร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง ด้วยความสงสารลุงเด่นจึงบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม ลุงรู้จักร่างทรงอยู่ที่หนึ่ง เพราะเคยพาลูกค้าไป เห็นว่ามีคนไปหาเยอะมาก ถ้าหนูแพรสนใจ เดี๋ยวลุงจะพาไป ตอนนั้นคุณแพรก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะ กลัวเรื่องผลที่จะตามมา เพราะตนก็เคยได้ยินมาอยู่บ้าง ถึงความน่ากลัวในเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปหาร่างทรง ตามที่ลุงเด่นแนะนำ คุณแพรก็ใช้ความสามารถทุกอย่างที่คุณแพรมี ในการเร่งทำยอดขายรถให้ได้ แต่ทำไปเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ผลอะไรตอบกลับมา เย็นวันหนึ่งลุงเด่นก็มารับคุณแพรตามปกติ เพื่อที่จะไปทำงานที่ร้านเหล้า คุณแพรก็พูดขึ้นมาว่า ลุงช่วยพาหนูไปตำหนักร่างทรงที่ลุงเคยเล่าให้หนูฟังได้หรือเปล่า ลุงเด่นก็พยักหน้า แล้วมุ่งหน้าไปที่ตำหนักร่างทรงนั้นทันที ซึ่งตำหนักร่างทรงนั้นอยู่ไม่ไกลมากนักจากที่ทำงานของคุณแพร พอไปถึงคุณแพรสังเกตว่ามีคนจำนวนหนึ่งรอเข้าพบร่างทรง ซึ่งตำหนักร่างทรงมีลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ดูแล้วค่อนข้างทรุดโทรม คนที่ไปพบร่างทรงจะต้องเข้าไปพบตามคิวที่ได้ คุณแพรก็นั่งรอไปสักพักจนถึงคิวของคุณแพร จากนั้นคุณแพรก็เข้าไปพบกับร่างทรงสักพักใหญ่ พอคุณแพรออกมาก็บอกลุงเด่นว่าพรุ่งนี้ลุงพาหนูมาอีกครั้งนะ อาจารย์นัดทำพิธีเสริมเสน่ห์เพื่อเปิดดวงชะตาวาสนาให้กับหนู และในวันต่อมาลุงเด่นก็มารับคุณแพรที่หน้าโชว์รูมตามปกติ และได้พาคุณแพรไปตำหนักร่างทรง คราวนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ลุงเด่นจึงขอเข้าไปกับคุณแพร ร่างทรงก็ทำพิธีเสริมดวงชะตาให้คุณแพร แต่ วิธีก็จะดูแปลกๆ หรืออาจจะเป็นเพราะลุงเด่นไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้ ลุงเด่นก็เลยไม่ค่อยได้สนใจในพิธีกรรมอะไรมากนัก แต่มาสะดุดตอนทำพิธีเสร็จ ร่างทรงบอกคุณแพรว่าให้เตรียมของสดตั้งไว้บริเวณระเบียงหน้าบ้านในทุกวันโกน ห้ามขาดเด็ดขาด ไม่งั้นชีวิตเองจะไม่เหลืออะไรเลย พอลุงเด่นได้ยินแบบนั้นก็แอบตกใจนิดๆ แต่คุณแพรก็ตอบร่างทรงว่าได้ค่ะอาจารย์ และร่างทรงก็พูดว่าไม่เกิน3 วันชีวิตของเองจะดีขึ้น และมีเสน่ห์มาก คุณแพรได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจมาก จากนั้นลุงเด่นก็ขับรถพาคุณแพรไปส่งที่ร้านเหล้าเพื่อทำงานตามปกติ ผ่านไป3 วันจากที่ลูกค้าไม่ค่อยจะสนใจเข้ามาพูดคุยกับคุณแพรสักเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นลูกค้าสนใจในสิ่งที่คุณแพรนำเสนอ และเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามากๆ ในที่สุดคุณแพรก็ปิดยอดขายรถได้จาก1คันเป็น2คัน และในเพียงเวลา15 วันที่เหลือจะครบ3 เดือน คุณแพรขายรถได้ถึง10 คัน ทำให้เพื่อนร่วมงานต่างแปลกใจ และอิจฉาคุณแพรเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นชีวิตของคุณแพรก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดความมั่นคงกับงานที่โชว์รูม จึงลาออกจากร้านเหล้าเพื่อที่จะได้ทุ่มเทกับงานขายรถอย่างเต็มที่ จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแพร ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่จะไล่คุณแพรออกจากงานนั่นเอง เขาชื่อว่าคุณวิน ด้วยคุณแพรแอบชอบคุณวินมาตั้งนานแล้ว แต่ที่ผ่านมาคุณวินมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณแพรจึงทำได้เพียงแต่แอบมอง แต่ในพักหลังๆ คุณวินมีปัญหากับภรรยาที่บ้านบ่อยๆ และก็ได้เลิกลากันในที่สุด และได้มาสนิทสนมกับคุณแพร จนตกลงปรงใจคบกันในที่สุด คุณวินก็ชักชวนให้คุณแพรไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน คุณแพรก็ตกลงย้ายไปอยู่กับคุณวิน หลังจากนั้นลุงเด่นก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณแพรอีกเลย จนเวลาผ่านไปเกือบ2 ปี อยู่มาวันหนึ่ง ลุงเด่นได้รับโทรศัพท์จากคุณแพร คุณแพรมีน้ำเสียงตกใจและเสียใจมากๆ ปลายสายบอกว่า ลุงลุงช่วยพาแฟนหนูไปส่งโรงพยาบาลหน่อย แฟนหนูแย่แล้ว ลุงเด่นตกใจ และรีบไปที่บ้านคุณแพรอย่างรวดเร็วด้วยความเป็นห่วง และได้รับคุณแพรและคุณวินไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่นั่นก็ไม่สามารถช่วยชีวิตคุณวินไว้ได้ คุณวินได้เสียชีวิตลงในคืนนั้น โดยหมอก็หาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณวินไม่ได้ คุณแพรเสียใจมาก จากนั้นก็ได้ตัดเตรียมงานศพให้คุณวิน ลุงเด่นก็อยู่คอยเป็นกำลังใจและช่วยงานศพคุณวินจนจบงาน เพราะด้วยความสงสารคุณแพร พอจบงานศพของคุณวิน ลุงเด่นก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณแพรอีกสักพักใหญ่ จนเวลาผ่านไปประมาณ1 เดือน ก็มีเสียงโทรศัพท์จากคุณแพรดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงคุณแพรดูเหมือนป่วยมากๆ และขอให้ลุงเด่นพาเธอไปโรงพยาบาล จากนั้นลุงเด่นก็ไปรับคุณแพรที่บ้านและพาไปโรงพยาบาล ระหว่างทางคุณแพรได้เล่าเรื่องราวตั้งแต่ที่คุณแพรได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านคุณวิน ว่า ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่กับคุณวิน ทั้งสองคนมีความสุขมาก ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวัน ออกไปทำงานพร้อมกันทุกวัน จนมาวันหนึ่ง คุณวินเริ่มป่วย โดยอาการป่วยนั้นดูแปลกๆ คุณวินมักมีเลือดออกที่หูและตาอยู่เป็นประจำ ซึ่งเป็นอาการที่คุณแพรไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน จึงได้ไปหาหมอ แต่หมอกลับบอกว่าทุกอย่างปกติดี จึงให้ยาและให้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน แต่อาการของคุณวินก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย มีแต่จะทรุดลงเรื่อยๆ จากคนร่างกายแข็งแรงก็เริ่มผอมอย่างรวดเร็ว และระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในบ้าน เช่น ได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ว่าคุยอะไรกันบ้าง มีเสียงคนเดินอยู่ในบ้านบ้าง และบางวันก็ฝันแปลกๆ ฝันว่ามีคนมาทวงอะไรสักอย่าง ซึ่งคุณแพรก็ไม่รู้ คุณแพรพูดต่อไปว่า อาจจะเป็นเพราะที่หนูไม่ได้บูชาของสดในทุกวันโกนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะตอนที่หนูอยู่คนเดียว หนูก็ทำอยู่เป็นประจำ แต่พอย้ายมาอยู่กับแฟน ช่วงแรกหนูก็แอบทำ แต่พักหลังหนูก็หลงลืมและก็ไม่ได้ทำเลย จนได้เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นในบ้าน พอคุณแพรเล่าถึงตรงนี้ ก็ถึงโรงพยาบาลพอดี ลุงเด่นก็จอดรถและส่งคุณแพรลง และรอจนคุณแพรกลับมาที่รถ คุณแพรก็บอกลุงเด่นว่า หมอบอกว่าหนูปกติทุกอย่างเหมือนแฟนหนูเลย และเธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างฟูมฟาย พร้อมบอกว่า ลุง หนูยังไม่อยากตาย ลุงช่วยพาหนูไปหาร่างทรงคนนั้นหน่อยได้ไหม ลุงเด่นก็พาคุณแพรไปที่ตำหนักร่างทรง แต่ได้พบว่าที่นั่นไม่มีใครอยู่แล้ว คุณแพรตกใจและรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ลุงเด่นก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้หนูกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลุงไปถามให้ว่าเขาย้ายไปที่ไหน แล้ววันหลังลุงจะพาหนูไป ลุงเด่นก็พาคุณแพรกลับไปส่งที่บ้าน และผ่านไป2 วัน ลุงเด่นก็โทรมาบอกคุณแพรว่าร่างทรงคนนั้นได้เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว คุณแพรได้ยินแบบนั้นก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ลุงเด่นก็ปลอบใจว่ามันคงไม่เกี่ยวกันหรอก เดี๋ยวลุงช่วยพาหนูไปหาหมอตามที่หมอนัดก็แล้วกัน จะได้หายเร็วๆ และระหว่างนั้นลุงเด่นก็ได้แวะเวียนไปดูอาการของคุณแพร และช่วยพาไปหาหมอ เพราะคุณแพรเริ่มมีอาการที่หนักขึ้น ร่างกายเริ่มซูบผอม และในทุกครั้งคุณแพรก็จะเล่าเรื่องเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับคุณแพรอยู่เป็นประจำ จนมาถึงวันหนึ่ง คุณแพรเล่าว่า เมื่อคืนฝันว่ามีเงาผู้ชายมาคล่อมที่ตัว แล้วกดหน้าอกของคุณแพรไว้ พยายามจะบีบคอ แล้วเอาเล็บกรีดไปที่ท้องของคุณแพร และเหมือนพยายามจะทวงอะไรสักอย่าง คุณแพรก็พยายามดิ้นจนสุดแรง และสะดุ้งตื่นขึ้น ลุงเด่นก็ปลอบใจคุณแพรว่า อย่าคิดมากเลยหนู ไม่น่าจะมีอะไรหรอก ลุงเด่นก็พาคุณแพรไปส่งที่โรงพยาบาล และกลับมาส่งคุณแพรที่บ้านตามปกติ จากนั้นผ่านไป3 วัน ลุงเด่นก็ได้โทรหาคุณแพร เพื่อที่จะพาไปโรงพยาบาลตามที่หมอนัดไปดูอาการ คุณแพรก็ไม่รับสาย ลุงเด่นจึงขับรถมาที่บ้านคุณแพรและพยายามเรียก แต่ก็ไม่มีใครมาเปิดประตู ลุงเด่นจึงไปตามรปภ.หน้าหมู่บ้านให้มาช่วย และได้เปิดประตูเข้าไปในบ้าน พบว่า คุณแพรนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน ในสภาพผิวหนังแห้งติดกระดูก และดูเหมือนเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว ลุงเด่นตกใจและเสียใจมาก จนอดคิดไม่ได้ว่าถ้าในวันนั้น ลุงเด่นไม่แนะนำให้คุณแพรไปหาร่างทรงคนนั้น คุณแพรคงไม่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้ มันเป็นความรู้สึกผิดที่ติดอยู่ในใจของลุงเด่นมาตลอด 15 ปี เห็นไหมล่ะครับว่าในการทำเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวขนาดไหน ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม เราไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เพราะนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความวิบัติในชีวิตของคุณก็ได้ คุณผู้ชมผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ฟังจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ